ค่ะ ก็ผ่านมาแล้วนะคะสำหรับตัวเทคนิคตัวแรกเนาะ อีกเทคนิคหนึ่งที่จะมานำมาฝากกันเนี่ย ก็เป็นเทคนิคที่ เป็นฟังก์ชันของตัว Canva ที่ทำให้เราสามารถควบคุมการนำเสนอได้ด้วยโทรศัพท์ของเรานะคะ เช่น เวลาเราไปใช้ Canva Present ในงานต่างๆนะคะ เราสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ของเรากับตัว Canva แล้วทำให้เราสามารถกดสไลด์ควบคุมการนำเสนอจากตัวโทรศัพท์ได้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าทำยังไงค่ะ อย่างแรกนะคะ สมมุติว่าดูหน้าต่างตัวนี้ค่ะ เวลาเรากด Present เนี่ย เราก็จะ กดตรง Present Full Screen ตรงด้านข้างที่เป็นลูกศรด้านนี้นะคะ พอเรากด Present Full Screen แล้วมันจะมีหน้าต่างหน้าตาแบบนี้ ให้เราไปที่ตัว More นะคะ ที่เป็นจุด 3 จุดแบบนี้ จากนั้นกดไปที่ Share Remote Control นะคะ เมนูนี้นะคะ รอ Connecting จะมีตัว Remote Control ที่เป็น QR code ขึ้นมาเพื่อให้เราสแกนหรือว่า Copy Link นะคะ ให้เราเอามือถือของเราเนี่ยขึ้นมาสแกน มันจะมีลิงก์ขึ้นมา จากนั้นพอเรากดปุ๊บ มันก็จะเชื่อมต่อไปที่แอป Canva นะคะ ที่เราดาวน์โหลดมาคือเราต้องมีแอป Canva ไว้ด้วยนะคะ จากนั้นเขาก็จะมีรูปรีโมทขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นตัว เลื่อนสไลด์นะคะ แบบนี้ นี่ ก็จะสามารถเลื่อนสไลด์ได้ เนี่ย อันนี้คือพิมพ์ กดตัวสไลด์จากตัวโทรศัพท์นะคะ เนี่ย สามารถเลื่อนสไลด์ไปกลับได้ รวมถึง สามารถกด Magic Shortcut ได้ ตัว Magic Shortcut เนี่ยเขาก็จะมีตัว Emoticon ให้นะคะ พอพิมพ์กด นี่ เราสามารถกด อีโมจิพวกนี้ขึ้นมาได้ เพื่อให้ผู้คนเนี่ย สนใจตัวสไลด์มากขึ้นเนี่ย มีปิดม่านเปิดม่าน อันนี้กดจากโทรศัพท์ นี่ โอ้ อลังการนะคะ นี่ สามารถจุดพลุได้นะคะ มีการยื่นไมค์แบบนี้ได้ หรือว่ามีการตีกลอง เนี่ยค่ะ ก็เป็นอีกลูกเล่นหนึ่งเนาะของตัว Canva ที่เขาให้เราควบคุมการนำเสนอได้นะคะ ทุกคนก็สามารถเอาไปลองใช้กันได้นะ มันก็สะดวกกับเราเนาะในการควบคุมตัวสไลด์ แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตในการควบคุมผ่านมือถือได้ค่ะ เป็นฟังก์ชันหนึ่งของ Canva ที่เอามาฝากกันค่ะ